โดยพิธีภาคเช้าเริ่มในเวลา 10 นาฬิกา เป็นพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งในพิธีทุกท่านได้กล่าวอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ทั้งยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ ครบรอบ 139 ปี พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งผู้อัญเชิญรูปหล่อหลวงปู่ทองคำ คือกัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรสุดสวาท ทาคาซึกะ กัลยาณมิตรศรีไสว การะเกตุ และกัลยาณมิตรเกสร อากิบะ ผู้อัญเชิญพานพุ่มเทียนแพคือ กัลยาณมิตรแพรวพรรณ ยามาซากิ และกัลยาณมิตรวรรณา พันมาก พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระมงคลเทพมุนีเป็นทำนองสรภัญญะ ตามด้วยพิธีถวายปัจจัยไทยธรรม และปัจจัยปิดกองกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร นอกจากนี้ในช่วงเย็นได้มีการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรร่วมกัน และปฏิบัติธรรมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ 139 นาที ซึ่งกิจกรรมงานบุญในวันนี้นำมาซึ่งความปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ลูกหลานหลวงปู่ได้เดินทางมาเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับพระผู้ปราบมารค่ะ